ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ จับตา MF ใหม่จากยุโรป มาดามแป้งเตรียมดึงสู่ทีมชาติไทยนะหลังจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเดินหน้าทาบทามแข้งลูกครึ่งไทยที่ค้าแข้งในยุโรปหลายคนเข้าสู่ทีมชาติไทยในยุคปี สองพันยี่สิบสอง ลุยศึกยูสามปีชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาซึ่งนั่นสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะฮะกับปรากฏการณ์ใหม่ในวงการฟุตบอลไทย ซึ่งแต่ก็ยังมีผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ต้องจับตาดูอาจถูกดึงมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยในเร็ววันนี้อย่างทางโคบี้โมเร่ที่ปัจจุบันค้าแข้งกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ ปัจจุบันเขาเป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมเยาวชนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด ยู สิบห้า ปีและก็ ยู สิบแปด ปีสำหรับทางเคอร์บินเมเร่นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขามีคุณแม่เป็นคนไทยมีคุณพ่อเป็นคนอังกฤษเข้าร่วมการแข่งขันอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ แปด ขวบโดยเคอร์บินเมเร่ด้วยวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีแต่มีส่วนสูงมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเล่นตำแหน่งปีกขวาเคยได้รับฉายานิวเบคแฮมจากสื่อในอังกฤษมาแล้วเพราะเขานั้นมีสไตล์การเล่นที่เปิดบอลยาวที่มีความแม่นยำสูงมีจังหวะยิงไกลที่เฉียบคมและเขายังมีทีเด็ดในการเล่นลูกเซตพีซกันอีกด้วยที่สำคัญในไอจีของเขาได้ใส่รูปธงอังกฤษคู่กับทางธงไทยซึ่งมีโอกาสไม่ใช่น้อยที่เขาจะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูคนนี้กันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มิกามิเปิดใจหมดเปลือกเห็นสุภโชคแล้วเหมือนเห็นหนึ่งนักเตะของไทยเลยนะ โดยทางฮิโรคสึมิกามิประธานสโมสรคอนซาเลสโปโรได้เปิดเผยถึงทางสุภโชคโดยระบุว่านับตั้งแต่ที่ทีมปล่อยตัวชนาธิปสงกสินไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ คอนซาเลสโปโรนั้นจำเป็นจะต้องหานักเตะที่จะเข้ามาแทนที่ชนาธิปโดยจากการที่เปิดตัวสุภโชคนั้นรู้สึกเหมือนเห็นชนาธิปในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีในตอนนั้น นับตั้งแต่ทีมปล่อยชนาธิปสงกสินในช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เราต้องหาตัวแทนในระดับเดียวกันกับทางเมสซี่เจ จากที่ผมเห็นสุภโชคนั้นก็รู้สึกเหมือนที่เห็นชนาธิปเมื่อตอนอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันชนาธิปคนนี้ปาไปถึงอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว และคิดว่าเมื่อทางสุภโชคร่างกายฟิตพร้อมแล้ว จะสามารถช่วยยกระดับทีมได้อย่างมากแน่นอนครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นของสุภโชคไม่หนีจากทางชนาธิปมากมายสักเท่าไหร่นัก ซึ่งจะมีคนคอยช่วยดูแลสุภโชคเป็นอย่างดี เพื่อให้ปรับตัวกับสภาพความเป็นอยู่ ทั้งในและก็นอกสนาม ในการเติบโตก้าวไปอีกขั้นเหมือนที่ชนาธิปเคยได้รับมาฐานี้แนวรุกทีมชาติไทยได้ย้ายไปร่วมทีมในสัญญายืมตัวจากทางบุรีรัมย์ หก เดือน สัญญาเริ่มวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พร้อมออปชั่นซื้อขาด ซึ่งทางสุภโชคสารชาตินั้นเตรียมประเดิมเกมแรกบนเวทีญี่ปุ่น นัดที่จะพบกับทางนาโกย่าแกรมปัสเอสในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟน Cerezo Osaka หลังรู้ว่าทีมจะเอาธีราทรบุญมาทันมาร่วมทีม โดยกันนี้เรามาดูกระแสกันดีกว่านะฮะ วันก่อนหน้านี้มีกระแสที่สโมสรญี่ปุ่น สนใจจะดึงธีราทรบุญมาทันคนนี้เข้าไปร่วมทีม โดยสโมสรที่ว่านั้นก็คือ Cerezo Osaka เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาดูคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนกันละกัน อยากจะให้ Cerezo Osaka คว้าตัวธีราทรนะ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อมา Cerezo Osaka จะคว้าตัวธีราทรกองหลังบุรีรัมย์ได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรแบ็กซ้ายที่คว้าแชมป์กับทางมารินอสอยากให้เขามาทำเช่นนี้กับทางเซเลโซจังเลย คอมเมนต์ต่อมาฉันกำลังลุ้นเซเลโซจะคว้าตัวธีราทรได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรเท้าซ้ายปีศาจแห่งทัพ Cerezo Osaka คอมเมนต์ต่อมาอยากเห็นบุญมาทันมาที่ Cerezo Osaka นะ คอมเมนต์ต่อมาเมื่อพิจารณาแล้วการเสริมแกร่งด้านหลังก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วฉันคิดว่าเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อนรับธีราทรในช่วงซัมเมอร์นี้ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและก็เกมรับ คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการจะให้ธีราทรมาร่วมทีมนะ คอมเมนต์ต่อมาถึงธีราทรคุณควรมาที่โอซาก้าในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาโอ้ธีราทรจะกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมารักธีราทรกันไหมคะ Cerezo Osaka รักมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรคุณว่ายังไงจะดีมากเลยนะถ้าคุณได้มาร่วมทีม Cerezo Osaka คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการธีราทรมากที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อมา Cerezo Osaka จะคว้าตัวธีราทรใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาสำหรับทางธีราทรโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นการเสริมกำลังที่ดี คอมเมนต์ต่อมาธีราทรฉันไม่สงสัยในความสามารถของเขาอยากให้ทีมคว้าตัวเขาจงได้และสุดท้ายทีมเรานั้นกำลังจะเสริมธีราทรเข้ามาจริงหรือเนี่ยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อินโดนีเซียตีข่าวจอดลา เอ เอฟ เอฟ ย้ายโซนประเด็นคู่ไทยและก็เวียดนามนะ โดยกันที่ทางสื่ออินโดนีเซียรายงานข่าวใหญ่ทีมชาติอินโดนีเซียอาจถึงคราวอำลา เอ เอฟ เอฟ หลังถูกเมินจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึก ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียน โดยงานนี้บอกได้เลยว่าเตรียมจะพิจารณาขอเข้าร่วมในศึก อี เอ เอฟ เอฟ แทน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การนำทัพของชินตายัง ต้องตกรอบแรกจากทาง เอช ทู เอช จากผลการแข่งขันของคู่ไทยและก็เวียดนาม ซึ่งนั่นส่งผลให้ไทยและก็เวียดนาม ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ล่าสุดโมฮัมหมัด อีเบรวาน ประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย เปิดเผยถึงประเด็นในเรื่องนี้นะว่า เราไม่พอใจที่ถูกเพิกเฉยต่อสิ่งที่เราแจ้งไป เรารู้สึกว่าเรานั้นไม่ได้รับความยุติธรรม และกำลังพิจารณาจะขอไปเข้าร่วมกับทางสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออก หรือว่า อี เอ เอฟ เอฟ พวกเขาดูชัดเจนและก็มีทิศทางที่ดีกว่า เราจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วน คิดได้ดี แต่ต้องรอคำตอบจากทาง เอ เอฟ เอฟ กันอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นฟอนตาเล่ปล่อยคลิป ชนาธิปชูโรงดวลกับทางลีโอเนลเมสซี่ โดยเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งถูกคู่แล้วสำหรับฟอนตาเล่ คอมเมนต์ต่อมา ฉันหวังว่าชนาธิปจะหยุดเมสซี่ได้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา หากใส่ชนาธิปเดินเกม ยืนหลังกองหน้าสามตัว ฉันมองว่าเราจะสู้ พี เอส จี ได้นะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากที่จะเห็นชนาธิปปะทะเมสซี่เหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมา เกมนี้ไม่มีชื่อของโชโกะทานิกุชิ และก็มิกิยามาเนะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยากให้พวกคุณได้ใช้วิดีโอนี้แนะนำผู้เล่นก่อนเกมในสนามนะ คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปดูแล้วสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิป เจ สิบแปด คอมเมนต์ต่อมา ฐานะพลเมืองซัปโปโร ฉันรอคอยที่จะได้ชมชนาธิปมาเล่นในเกมกับทาง พี เอส จี นะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักหมายเลขสิบแปด คอมเมนต์ต่อมา เฉียงทุกคนเลย คอมเมนต์ต่อมา ชนาธิปดวลแนวรุกอาร์เจนตินาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา เบอร์สิบแปดคือที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ฉันกำลังมองย้อนกลับไปในเกมกับทางกัมบะโอซาก้า ครึ่งหลังชนาธิปเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมา เจชนาธิปสู้ๆนะ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าชนาธิปเจอเมสซี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอ เอ เอฟ เอฟ ยืนยันเผยทีมวางชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอลุ้นอีกหนึ่งชาตินะ โดยทีมชาติไทยเตรียมไปเป็นทีมวางในโถที่หนึ่งของการแข่งขันฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะแข่งขันในช่วงปลายปีนี้ โดยช้างศึกจะถูกวางเป็นทีมวางในกลุ่ม เอ ในการจับสลากแบ่งกลุ่ม การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน หรือการแข่งขันมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนอยู่แล้ว ขณะที่ทีมวางอีกหนึ่งทีมจะต้องรอทาง เอ เอฟ เอฟ หรือสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง โดยทางด้านของพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะว่าการคำนวณนั้นเบื้องต้นจะเอาผลงานจากการแข่งขันสามครั้งหลังสุดมาตัดสินโดยผลงานของทีมชาติไทยจากการจากการคว้าแชมป์สองครั้งคือปี สองพันสิบหก และก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากสามครั้งหลังสุดนั้นจะได้เป็นทีมวางอย่างแน่นอนส่วนอีกทีมต้องรอการประกาศอย่างที่แน่นอนกันอีกครั้งว่าจะใช้วิธีการคำนวณในรูปแบบใดซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันระหว่างเวียดนามแชมป์ปี สองพันสิบแปด และก็ทางอินโดนีเซียเข้าชิงสองจากทั้งหมดสามครั้งหลังสุดในครั้งนี้ โดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่าฟุตบอลซูซูกิคัพและก็มีกำหนดการกลับมาทำการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ